สวัสดีค่ะมาดูรีวิวนะคะ
สวัสดีค่ะ มาดูรีวิว
กุ๊กค่ะ
ไก่ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงแอปพลิเคชันที่
อ่า ที่ใช้ในการดูละคร
ซีรีส์เกาหลีและอื่นๆ
นั่นเอง
ก็คือระหว่าง
ค่ะ
Netflix กับ
วิว
นะว่าอะไรจะมีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยข้อเสียยังไงจากประสบการณ์ผู้ใช้งานจริง ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่า heavy user สำหรับคุณนายไก่
<laughs> เราสองคนนะคะ
นะคะ
ก็ อ่า เริ่มที่ราคาก่อนไหม
อ่าได้ Netflix ราคาเท่าไหร่
Netflix ราคาเดือนละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท สำหรับใช้ได้ สี่ คนนะ สี่ คน
สี่คนนี้ก็คือจริงๆอ่ะมันมันมี user profile ได้สี่อัน
สี่ สี่อันบวกหนึ่งเด็ก
แล้วก็สามารถคือเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ iPad อะไรอย่างนี้มันเปลี่ยนได้
ไอ้มือโทรศัพท์มือถือ
แต่ว่า
จอทีวี
แต่ว่าแต่ละ user คือใช้ได้ครั้งละหนึ่งใช่ไหม ในแต่ละ profile user
คือ คือจริงๆแล้วว่าเราจะลงทีวี สิบ เครื่องก็ได้ iPad สิบเครื่องก็ได้
อืม
แต่ดูพร้อมกันได้แค่แบบ สี่ device
อ่า ตาม user นั้น
อ่าที่ในต่อหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ของละเออ
บ้านเราก็คือพี่
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่
น้องสาว น้อง
น้องสาว เออ
ก้อย
เรา
มันก็ดูมันก็ใช้
เออ ก็หลายคนอย่างเงี้ย ก็คุ้มค่ะ
อืม จริงๆ ตอนแรกอะเริ่มจากพ่อเนาะพ่อพ่อซื้อไว้ดู
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่มีใครสนใจเลย
ไม่พ่อไม่ได้ พ่อไม่ได้ พ่อไม่ได้ตั้งใจซื้อไว้ดูด้วย คือพ่อแบบฟรีอะอะไร ทดลองหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วมันแล้วมันต่ออัตโนมัติ
เออแล้วมันก็ต่ออัตโนมัติไป เรา เราก็เลยพ่อ พ่อหาไม่เจอ พ่อก็เลยเลิกดูไปเลย
พ่อเลือกดูไปเลย แต่ว่าเราใช้คุ้มนะ เพราะว่าเอ่อคือแม่ใช้หนึ่ง account เนาะแล้วก็เราสามคนพี่น้องกูไก่ก้อยก็คือใช้ใช้คนละ account เราเคยมีจุดที่นั่งอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ แล้วก็ก้อยก็คือดูสมาร์ททีวีดูทีวีจอใหญ่หนึ่งหนึ่ง
ดูทีวี ดูทีวี
account แล้วเราสองคน
ดิฉันดู iPad ของดิฉัน
เราก็ดู iPad ของเราอยู่ในห้องเดียวกัน
ต่างคนต่างใส่หูฟัง เพราะว่าเราแชร์
ประหยัดแอร์
แอร์ เออ ประหยัดค่าไฟแอร์
แล้วพ่อก็เปิดประตูเจอ อืม
ตอนนั้นคือช่วงโควิดไง
ใช่อยู่บ้าน
อืม อยู่บ้าน อ่ะอันนี้ก็
อืมกักตัว
ราคาเดือนละ สี่ร้อยยี่สิบ
ของ Netflix แล้ววิวแล้ววิว
หรือสี่ร้อยห้าสิบนะสี่ร้อย
สี่ร้อยสามเก้าป่ะจำไม่ได้อะพ่อจ่ายอะ
เออ
เออ
เนี่ยแหละสี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบอืมค่ะ
สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยกว่า ต่อเดือนได้สี่ account จริงก็
อ่า นี่ราคา
อ่า นั่นแหละ อันเน็ต
อ่ะ
อ่าวิววิว V I U อ่านว่า
วิววิว วิว
วิว
เราก็อ่านไม่ออกหรอก เราอ่าน VIU แต่ว่าเห็นแฮชแท็กของของแอปเขาอะเขาเขียน
อืม แฮชแท็กของวิว วิว
อันเนี้ยเขาราคา
เท่าไหร่
ถ้ารายเดือนอะ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท แต่ถ้าปีหนึ่ง
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ก็คือว่าถูกมาก
<laughs> ก็คือ
เอาใหม่
หนึ่งปีเกือบเท่ากับ
หนึ่ง
Netflix หนึ่งเดือนแล้ว
ใช่
เออ
เออ ก็คือแบบ
ก็คือคุ้มอะ เออ
คุ้มคุ้ม
หลับหูหลับตาซื้อๆไปเชื่อเรา
อืม แล้วก็
เอ๊ะสี่เก้าเก้า หรือ ห้าเก้าเก้า วะ
ก็คือถูกมากอะแล้ววิวก็จะชอบแบบออกคูปองอะใน
เออ
Shopee ขายเยอะมากเลย แบบสามสิบวันเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยถูกๆเออ
เออ
ก็น่าจะแบบ คือเขามีโปรโมชั่นบ่อยวิว
อืม
อืม
ก็คุ้มอยู่ แต่ว่าเขาจะเป็น เอ่อ ไม่ใช่สี่ account ไง
account เดียว
account เดียว แต่ว่า
แล้วบ้านเราทำไง ไก่ดูคนเดียว
ฮะ
ไม่ใช่อะไร เพราะนางมีทุกแอป เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันต่อไป คนอื่นเขาดู Netflix กัน อีนี่ดูทุกแอป อ่ะค่ะ อ่ะใช้งานจริง
ไงเอาเรื่องเอาคำแปลก่อนละกันคือคือเราอ่ะชอบ
อันนี้คือจุดเด่นของของ Viu
เออจุดเด่นของ Viu ก็คือมันแปลดีกว่า
อืม แปลดีมาก
แต่คือไก่อ่ะชอบชอบดูซาวด์แทร็กซับไทยเรียกซับไทยไม่ไม่ดูภาคนะเออภาคเนี่ยไม่รู้ว่าดีไหมแต่ชอบแต่ว่าถ้าแปลที่เป็นซับอะ
ซับไทย ซับไทย Viu มีพากย์ไทยด้วยเหรอ
มีเออแต่ว่า
อ๋อว่า ซับไทยอ่ะ
แปลดีกว่า Netflix เยอะคือ
อืม เขาบอกว่าแปลครอบคลุมกว่าด้วย
คือไอตัวอักษรผิดอะน้อยอี Netflix อะถ้าดูประจำมันจะเห็นว่าบางทีมันเหมือนกับคนพิมพ์พิมพ์ดีดอะเองแบบแบบพิมพ์ผิดอะ
จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่แค่พิมพ์ผิดนะ มันแปลผิดด้วยแหละ จริงๆอย่าง Hospital
ทำไมแกฟังภาษาเกาหลีออกงี้
ไม่ใช่ Hospital Hospital Playlist เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าฉันชอบมาก
แล้วมันแปลผิดตรงไหน
ฉันดู คือฉันดูหลายรอบ ฉันมันทั้งแปล
อืม
ฉันดูทั้งแปลไทย ฉันดูทั้งแปลอังกฤษ เพราะว่า เออแล้ว
อ๋อก็คือแปลอังกฤษกับแปลไทยไม่เหมือนกัน
ใช่ แล้วก็
แต่คนแปลไทยอาจจะแปลถูกคนแปลอังกฤษผิดก็ได้ไง
ไม่ เพราะว่าฉันไปอ่านใน Twitter มา คือในซีรีส์เกาหลีอ่ะ หลายๆเรื่องอ่ะ คือเพลง soundtrack อ่ะ มัน มันมีส่วนสำคัญ คือเขาตั้งใจทีมงานผู้กำกับทีมงานตั้งใจตัดต่อใส่มาเพื่อแสดงความหมายอะไรสักอย่าง ซึ่ง Netflix ไม่ได้แปลทุกประโยค
อืม
บางทีก็ไม่แปล <laughs> ทั้งเพลงก็มี
Viu ก็แปลบ้างไม่แปลบ้างเหมือนกัน
แต่เขาบอก Viu แปลดี แปลเยอะกว่า Viu แปลเยอะกว่าใช
แต่แต่ว่าแต่ว่าจะแปลเยอะกว่าจริงแล้วก็ในความคุ้นเคยอ่ะคือ
่
Netflix บางทีอ่ะมันแปลเหมือนเหมือนเราเหมือนเราอ่านหนังสือนิยายอยู่อ่ะอย่างเช่นสมมติว่าถามว่าแบบ
อ่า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 
อ้าววันนี้คุณเป็นยังไงบ้างก็จะแปลว่าวันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคือมันเป็นภาษาเขียนไงมันไม่ใช่ภาษาพูดเงี้ย
อ่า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 ภาษาเขียน ในขณะที่ Viu อ่ะนอกจากจะเป็นภาษาพูดอ่ะยังเป็นภาษาแบบปัจจุบันด้วยดีต่อใจ
ปัจจุบัน เอออย่างนี้บางทีมัน
เหมือนเคยเห็นอีหยังวะด้วยอ่ะ
เอออย่างว่าก็เคยเห็นอันนึงที่แบบว่าอะไรงี้แบบงออีงี้อย่างเงี้ยเออมันเป็นอย่างงี้อะไรเงี้ยคือมันมีความเหมือน
เออ เออเออ มันมีความใช้แสแลงภาษาไทยด้วยคือเหมือนกับที่เราแบบใช้จริงๆประจำวัน
เออมันมีความ สรุปมันแปลดีกว่า
ก็ เออเขาได้ทีมโคตรฮีทอืม
โคตรฮิตอืม ซึ่งก็โคตรฮิตก็แปลดี
แปลดีมากอยู่แล้ว อืม นี่คือนี่คือจุดเด่นของ
เออของ Viu
ของ Viu
เมื่อกี้ก็ถูกกว่าแล้วนะอันนี้ก็แปลดีกว่าสิเอาสิเห็นไหมล่ะหรือต้องซื้อ
อืม
Viu ไงแก
อืมจ้ะแกดูเยอะไง
อืม <laughs> อ่ะแล้วอ่ะข้อถัดไปอะไรอีก
แล้วไม่มีข้อดีของ Netflix บ้างเหรอ
ก็อ๋อ Netflix มันจะเยอะเรื่องเกี่ยวกับคือหมายถึงว่าซีรีส์
Netflix มันจะมี ชน
ฝรั่งคือหมายถึงความหลากหลายทางพันธุกรรมอะ
อ่า วาไรตี้วาไรตี้
ความหลากหลายของมันมันเยอะกว่าคือ
เยอะกว่า แล้วก็
ใน Netflix อะมันมีแบบซีรีส์ฝรั่งด้วยเออแบบแอนิเมะก็มีงี้อืม
พอๆกัน อืม อืม แล้ว Viu มีหนังไหม Netflix มีหนัง
Viu มีปะวะมี Viu ก็มีหนังแต่ว่า Viu เนี่ยมันจะหนักไปทางแบบเกาหลีฮ่องกงญี่ปุ่นไทยแบบเนี้ยเอ
อ่า อ๋อ Asian อืม
อส่วนถ้าเป็นแบบแนวฝรั่งมันจะน้อย
จริต Asian
เออมีแต่ว่ามันมีสารคดีนะแบบ
อืม documentary อะไร เงี้ยเหรอ
Cat from Hell เออ
อ๋อ
Cat from Hell อย่างเงี้ยแกก็ไปดูวิธีการเลี้ยงแมวจาก Viu เนี่ยแหละเออเห็นไหมล่ะ
อ๋อ
Viu ดีนะแก
อ่าโอเค
นี่เดี๋ยวก่อนนะพูดเหมือน เราเสมือนแบบได้สปอนเซอร์เลยไม่ได้อะไรเขาเลยนะคะจ่ายตังค่ะจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ทุกแอป
จ่ายตังค์ทุกแอปแต่อันนี้อ่ะเรียกว่าเป็นข้อดีของ Netflix เนาะ
ก
ความให็ม่ของของนี่เหรอการเลือกการเลือก
การเลือกเรื่องเข้ามาจริงๆก็
ซีรีส์มาลงเออ ตอบยากตอบยาก
มันมันก็แข่งกันมากขึ้นอ่ะ
อืมอ่ะอย่างปัจจุบันตอนนี้ The King Lee Min Ho เนี่ยคืออยู่ใน Netflix ไงแต่ว่าที่เพิ่งจบไป
อืม
Our World of Married Couple ก็อยู่ใน Viu
อยู่ในอยู่ในวิว
เออไงก็เลยต้องมีสองแอปไงส่วนตัวชอบมากเลยนะก็คือชอบดูทางคอมพิวเตอร์เพราะว่ามัน
อืม แล้ว
skip ได้แก skip คือปุ่มลูกศร cursor ขวาเนี่ยถ้าคุณกดนะคะมันจะทำให้เนื้อเรื่องมันมันแบบกระโดดไปนิดนึง
อ๋อ skip ไปนิดนึงนิดนึงเหมือน
ใช่
fast forward
เออ Netflix ถ้า
งี้
fast forward มันคือแบบปรึ๊ด
อ่า
อ่านี่แต่มันขยับไปทีละอึอะอึอะอย่างเงี้ยเออซึ่ง
อ่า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 
Netflix นะคะจะ skip ทีละสิบวินาท
สิบวิ
ี
สิบวิ
อืม Viu เนี่ยจะ skip ทีละห้าวินาที
ซึ่งสิบวิบางทีมันมากไป
เออมันแบบว่าอะไรนะเมื่อกี้แบบสร้างเฮฉันพลาดอะไรไปวะเขาสร้างนางเอกกันไปแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ บางทีมันไม่บางทีมันตามไม่ทันแต่ห้าวินี่มันยังมันยังรู้เรื่องอยู่
เออ เออใช่แต่ว่า
ไม่แล้วจะ skip ทำไมอะ
ก็บางทีฉันไม่อยากดูฉากระหว่างแบบพระรองกับนางเอกอย่างงี้ไง เออหรืออะไรอย่างงี้หรือหรืออย่างคือคือฉันเนี่ยเป็นคนแบบสาย
สมาธิสั้น
ไม่ใช่เว้ยฉันเป็นคนสายสุขนิยมเวลาอะไรที่มันเศร้าๆอะไรเงี้ยฉันก็จะแบบไม่อยากดู skip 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 อะไรเงี้ยเออเออไง
แต่ยังอยากรู้เรื่องอยู่ อ่า
เออ
โอเคก็
บางหรือบางเรื่องเงี้ยมันแบบสำหรับสำหรับฉันคือแบบมันน่าเบื่อเงี้ยแกแต่ว่าฉันอยากรู้ไงว่าจบยังไงแต่ฉันไม่อยากจะแบบว่า
จะจบยังไง
อี พี หนึ่งไป อี พี สิบหกอย่างเงี้ยมันเหมือนอ่านหนังสือแล้วเปิดหน้าสุดท้ายอย่างเงี้ยของเราก็ไม่
อ่า แต่ฉันทำอย่างนั้นแหละ
เออแต่เออแก จ้ะอันนี้แต่มันคือแบบมันดูไม่รู้เรื่องไงมันเราไม่เข้าใจเนี่ยออกป่ะเหมือนเปิดหน้าหนึ่งแล้วก็ไปอ่านหน้าแบบ
อ่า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 
last page อย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ get เงี้ยแต่ถ้าแบบ
อ่า อ่า
skip ตึ๊ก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 อย่างเงี้ยเออเราก็จะแบบอ่าไง
อืม พอรู้เรื่อง
อืมหรือบางเรื่องเงี้ยมาแค่แบบ ดูพระเอกกับนางเอกเงี้ยไอ้เรื่องคนอื่นก็ skip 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 อย่างเงี้ยเออมันก็ต้องมีบ้างแหละแกฉันก็ไม่ได้
อ่า
skip ทุกเรื่อง
จ้ะจ้ะ
แต่ว่ามันก็แค่แบบมันแต่มันมันก็คือข้อดีนะอ่าจริง
มีเรื่องไหนไหมที่แกดูแบบไม่ skip เลยอะ
มีสิแก
เรื่องอะไร
ขอฉันคิดก่อน
ก็คือจริงๆ นอกจากสองแอปนี้มันยังมีแอปอื่นอีกมากมายให้เลือกให้เลือกช้อปปิ้งกัน
เออ
ก็แต่ว่าไก่ก็จะมาแชร์นิดๆหน่อยๆว่ามันมีแอปอะไรอีกบ้างในมือถือของนางนะคะ
เออก็
ก็ขอเปิดดูอ่ะ
จะมี WeTV แต่นั่นมันคือสายจีนไงสายจีนคนชอบดูหนังจีนก็ต้องไปดู WeTV แบบเนี้ยแต่ในนั้นมันก็มีนะเกาหลีอะแต่ว่ามันน้อยมันไม่มันก็ไม่จุใจมันก็ไม่ฟินอะอืม
วีแล้วอันนี้ IQIYI
ไอฉีอี้ <laughs> คือประเด็นมันมันเกิดจริงๆไอฉีอี้นั่นมันเป็นแอปจีนนะแต่ว่า
จริงๆเราเป็นคนแนะนำ
เรื่อง
IQIYI ให้ไก่
เรื่องล่าสุดอะ ของเกาหลีอะ Dinner Mate
อืม มันเริ่มลงแล้วเหมือนกันจริงๆในไอฉีอี้
มัน ลงได้ไหน
ในนี้ปะ
เออก็คือมันดันฉายในไอฉีอี้อย่างเดียวไง
เออ
ก็เลยต้องดูไง
คือไอฉีอี้มัน
ไอฉีอี้ยัง
จ่ายตังค์ไหม
<laughs> อดทนอยู่อดทนเพราะว่า
แล้ว WeTV จ่ายตังค์ไหม จ่าย
จ่าย ที่จ่ายตอนนั้นคือแบบดูไอ้นี่ไงแกลิขิตเหนือขเดย
อะไร แล้วก็ดูไม่จบ
เออก็ดูไม่
เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตระกูลสามภพสามชาติของทางจีน
เออ เออก็ก็คือมันมีอีกมันมีอีกมันมี WeTV มันมี iQIYI มันมีอีกนะโยโขไหมมันชื่อโยโขอะไรอะ
ไม่รู้มันอ่านว่าอะไร อ่ะ
Y O U K U อ่ะใช่ป่ะเออมันเป็นแอปจีนเหมือนกัน
เออใช่แต่ว่าไม่เป็นจีนหมดเลย มันไม่มี มันไม่มีศัพท์
เออมันเหรอซับซับอิงก็ไม่มี
ใช่ ไม่มี
เออ
แต่ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือประมาณสองสองสามเดือนที่แล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีหรือเปล่า
อืมแล้วก็มีแอปอื่นอีกมากมายแค่แค่นั้นแหละเนาะตอนประมาณนี้ก็
อืม ก็เล่าให้ฟังแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็แล้วแต่จริต
ค่ะ อืมแล้วแต่ว่าชอบดูแบบไหนก็เลือกเอา
อืม ว่าชอบว่าชอบดูปไหนก็เลือกเอา
อืม
อืม
มาเจอกันคลิปหน้า